เณร เจริญพร ญาติโยมทั้งหลายผู้มีจิตศรัทธา มาทำบุญใส่บาตรทุกวัน นะเพราะว่าศรัทธาของท่านนั้น <coughs> จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พระพุทธศาสนามีความยั่งยืนสืบไป พระเจ้าตรัสว่า ศรัทธาสาธุปฏิทิตา ถ้าศรัทธาตั้งมั่นแล้วเนี่ยก็จะยังประโยชน์ให้สำเร็จได้ ประโยชน์ก็คือสิ่งที่ <coughs> จะทำให้เราได้รับผล ที่เราต้องการในสิ่งที่ดี ในวันนี้เนี่ย ท่านทั้งหลายเมื่อเรามีโอกาส ได้สิ่งที่มีค่า ในชีวิตนี้ก็คือได้การ เรียกว่าอัตภาพของความเป็นมนุษย์ กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นลาภอย่างยิ่ง เป็นมนุษย์แล้วเป็นยังไง เป็นมนุษย์แล้วเราเราสามารถได้พบพระธรรม ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้พบครูบาอาจารย์พระอาจารย์หลวงพ่อวิยังสิรินทโล ก็หมายความว่า เรานั้น จะนำตน ให้ไปสู่ความเส้นทางที่ถูกต้อง เพราะเนื่องจากว่าสังสารวัฏนี้มันยาวไกล นะเรายังต้องเดินทางข้ามภพข้ามชาติ ไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดที่ตรงไหนที่เรียกว่าความต้องการของท่านทั้งหลายก็คือพระนิพพาน เพราะฉะนั้นในการเดินทางเนี่ย พระอาจารย์หลวงพ่อก็บอกว่าก็ต้อง มีเขาเรียกเสบียงใช่ไหม <coughs> เสบียงบุญ บุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินังบุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งใน ภพนี้และภพหน้า ท่านก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องอีกนะตรงเส้นทางอีกหมายความว่าท่านก็จะมีโอกาสที่จะไปสู่พระนิพพานได้ แต่ว่า เมื่อเราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย มันก็จะต้องพบอะไรอ่ะ มีเขาเรียกว่าตัณหาอุปทานกิเลสอะไรอวิชชา มากมาย ที่มาอยู่แวดแวดล้อมเราที่อยู่ในใจเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เมื่อมันอยู่ในใจเราเนี่ย การตรัสรู้บรรลุธรรมก็อยู่ที่ใจเราเพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรที่จะ เขาเรียกว่า นำสิ่งเหล่านี้เนี่ยค่อยๆออกจากใจได้พระอาจารย์หลวงพ่อก็จึงพูดถึงการทำสมาธิ เมื่อมีสติ สติก็จะเห็นธรรม นะจะพบธรรมพระอาจารย์หลวงพ่อพูดเมื่อเช้าพบธรรมเนี่ยเมื่อเราเกิดปัญญา เราก็จะสามารถแยกแยะ สิ่งถูกผิดได้ ก็ยิ่งทำให้เราเนี่ย สามารถที่จะนำตนเป็นประโยชน์นำตนให้หลุดพ้นได้ <coughs> เร็วขึ้นเช่นกัน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเราทั้งหลาย ที่มาดำเนินการอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ก็เพื่อตัวท่านเองด้วย แล้วก็เพื่อพระอาจารย์หลวงพ่อด้วยเพราะเมื่อเรามาทำบุญที่วัดศรีรัตนธรรมารามเนี่ยมาช่วยงานที่วัดศรีรัตนธรรมารามหมายถึงว่า เราก็ ระลึกถึง ท่าน ระลึกถึงความปรารถนาของท่าน ที่ต้องการ <coughs> จะให้วัดนี้เป็นวัดที่สำคัญวัดหนึ่งในพระพุทธศาสนา เราก็ช่วยกัน เมื่อช่วยกันแล้วเนี่ยเราก็ได้บุญกุศลด้วยนะ <coughs> อย่างวันที่สิบนี้ก็ จะมีการประดิษฐานพระพุทธรูปแปดสมัยอยู่ในเจดีย์แปด แปดองค์รอบ <coughs> เจดีย์ใหญ่ซึ่งเจดีย์ตรงกลางนี่ก็จะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุเพราะฉะนั้นนะเราก็ มาร่วมงานเราก็จะได้บุญกุศล เพิ่มขึ้น การที่ เราจะหลุดพ้นได้นั้นเนี่ย ก็ต้องอาศัยวิปัสสนา แต่วิปัสสนาในโลกนี้เนี่ยมันไม่ใช่ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยพระอาจารย์หลวงพ่อจึงบอกว่า ค่อยๆเป็นค่อยไปไปนะ ตามขั้นตอนตามความต้องการในโลกนี้แต่เมื่อวันหนึ่งเนี่ยเมื่อพลังจิตเขาสูงขึ้นเนี่ย ก็จะสามารถ นำตนไปสู่การวิปัสสนาได้ นะส่วนที่จะได้มากน้อยเท่าไหร่นั้นก็แล้วแต่บุญวาสนาบารมีของแต่ละท่าน นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าพวกเราทั้งหลายเนี่ย ได้นำตนเองมาสิ่งที่ถูกต้องเหมือนกับพระพุทธเจ้าบอกว่าท่านท่านตรัสว่า อาสาอาสาเลสาระ มัตติโน สาเลจะอาสาระทัสสิโน เตสาลังนาทิคัจฉันติ มิจฉาสังกัปปะ โคจลา ท่านบอกว่าผู้ที่เห็นสิ่งที่เป็น ไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระ เห็นสิ่งที่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระบุคคลนั้นมีความคิดผิด ย่อมไม่ได้พบสิ่งที่เป็นสาระ สิ่งที่เป็นสาระคืออะไร ก็สิ่งที่ <coughs> เป็นประโยชน์กับตนเราเช่น เรื่องของทานศีล ภาวนานะ สิ่งเหล่านี้ทำทานก็ต้องทำเพราะว่าเมื่อทำแล้วเนี่ย มันจะส่งผลให้เราไปภพชาติใดเนี่ยก็จะได้มีความสุขสบายศีลก็ต้องรักษา เพราะว่าถ้าหากเราผิดศีลมาก เราก็ต้องไปสู่อบายภูมิแต่ถ้าเรารักษาศีลให้ดี แล้วก็สามารถไปสู่สุคติภูมิได้ภาวนาการทำสมาธิก็ทำให้จิตใจของเรานั้นเนี่ย ก็เรียกว่า ให้พบความสงบเมื่อสงบแล้วเนี่ยก็เกิดพลังจิตขึ้นมา พลังจิตขึ้นมาก็สามารถที่จะไปลดละกิเลสอุปทานพระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่า <coughs> อุปทาน อุปทานในโลกนี้เนี่ย ของแต่ละคนเนี่ยมันเหนียวแน่นนักมันไม่ใช่อยู่ๆที่ว่า เราจะบอกว่าละอุปทานละอุปทานแล้วจะไปสู่ความสำเร็จได้ นะมันต้องอาศัยพลังจิต พลังจิตก็เกิดจากการทำสมาธินั่นเองแต่ว่ามันเป็นเรื่องของนามธรรม คนส่วนใหญ่นั้นจะไม่ค่อยให้ความสนใจเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเมื่อเห็นความสำคัญของสมาธิ ตามที่พระอาจารย์หลวงพ่อได้เราสั่งสอนเรานั้นเนี่ยหน้าที่ของเราก็คือปฏิบัติตนเองแล้วหนึ่งสองก็เป็นประโยชน์กับส่วนรวมก็คือต้องไป แนะนำ คนใกล้ชิดเพื่อนฝูงพี่น้อง คนทั่วไปให้เขาได้เข้ามาทำสมาธิบ้าง นะเพื่อจะได้ มีในช่วงชีวิตของเขาเหล่านั้นเนี่ยจะได้ทำในก็เรียกว่าสิ่งที่เป็นกุศล เป็นกุศลแล้วก็เป็นบุญวาสนาบารมีข้ามภพข้ามชาติได้ อ่า ซึ่ง ในของพระอาจารย์หลวงพ่อเนี่ยก็เรียกว่ามีสถาบัน พลังจิตตานุภาพขึ้นมาหมายถึงว่าเป็นสถานที่มีหลักการสอนที่ชัดเจนเป็นขั้นเป็นตอนนะ หมายความว่าถ้าท่าน ได้เข้ามาศึกษาแล้วเนี่ย แน่นอนต้องได้ผลของการสมาธิแน่นอนแล้วก็ เป็นผลที่ถูกต้อง ในอนาคต คนเหล่านั้นก็จะสามารถไปเผยแผ่ให้กว้างขวางยิ่งขึ้นและถ้าเผื่อมีสิ่งใดที่ไม่ถูกต้อง ท่านก็ได้บอกกล่าว กับคนทั่วไปได้ นั่นก็ ขอ อนุโมทนา กับท่านทั้งหลายซึ่งพยายามที่จะมาสะสมบุญซึ่งมันไม่ได้ง่ายนะที่ใครจะมาทำอย่างเช่นคุณจะมาใส่บุญใส่ทำบุญใส่บาตรทุกวันคุณจะมาถือศีล อุโบสถศีลในวันพระ ซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นวันที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าครั้ง แล้ว บางคนก็มาทุกครั้งเลยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครั้งนี่ อันนั้นก็อยู่ที่การสะสมแต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าเราความเป็นอยู่ของเราด้วยทุกคนก็มีกิจการงานนะแต่เพียงแต่บอกว่าถ้ามีเวลา ก็นำตน มาถือศีลอุโบสถศีลซึ่งจะทำให้ตัวเรานั้นเนี่ย ก็เรียกว่ามีความดีเพิ่มขึ้น และศีลนี้ก็ยังสามารถที่จะนำท่านทั้งหลายไปสู่พระนิพพานได้ เช่นกันเพราะมันเป็นพื้นฐานอันสำคัญด้วย นะมีศีลก็เวลาทำสมาธิสมาธิก็ก้าวหน้าเช่นกัน ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย ระลึก ถึง คุณงามความดีอะ ระหว่างวันก็ อย่าฟุ้งซ่านมาก นำความคิดของตนเองมาอยู่กับสมาธิบ้างจะพุทโธก็ดีอยู่ในลมหายใจก็ได้ หยุดความคิดชั่วคราวก็ได้ นะหรืออยู่ในอิริยาบถ ทำอะไรก็รู้ เดินก็รู้อะไรเงี้ย นะ แต่ขอให้รู้ในสิ่งที่ถูกต้องแล้วกันก็ สุดท้ายก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านทั้งหลาย นะที่ เสียสละเวลา มาทำบุญใส่บาตรเพราะว่าวัดนี้เท่านั้น ที่มาทำตักบาตรวันหนึ่งเนี่ยได้พระห้าหกสิบรูปคุณไปอยู่หน้าบ้านเนี่ยคุณใส่บาตรใส่บาตรได้วันละรูปสองรูป ใช่ไหมเรามาอาทิตย์หนึ่งนี่ เป็นปีแล้วถือว่าเราไปใส่บาตรเป็นปีแล้ว นะก็ขอให้ระลึกถึงสิ่งเหล่านี้เพราะว่าอายุของคนเรานั้นไม่แน่นอนนะ นะไม่เกินร้อยปีโดยส่วนรวม ก็ อยู่ที่ท่านทั้งหลาย สุดท้ายก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีพลานุภาพ พระบารมีของพระอาจารย์หลวงพ่อ พระบารมีของครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพนับถือ บารมีแห่งการปฏิบัติ สะสมของท่านมาตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน จงเป็นพลวะปัจจัยให้ท่านทั้งหลาย มีความสุขความเจริญมีความคิด อยู่เป็นเส้นทางที่ถูกต้อง นะมรรคมีองค์แปด แล้วก็ คิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดที่ถูกต้องทำนองของธรรมก็ขอให้สำเร็จและเป็นผู้ที่ถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติขอจงทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
สาธุ